มาแล้วไอ้จัน สมุนไพรมาแล้ว แต่ข้าก็ไม่ค่อยแน่ใจนะเว้ย มันอาจจะเป็นสมุนไพรที่กลิ่นเหมือนกัน แต่สรรพคุณต่างกันอันนั้นมันก็จะแย่หน่อยวะ
นี่พี่ชันแล้วมันจะพึ่งได้ไหมเนี่ยแล้วถ้าไปลองกับลุงเมฆแล้ว ลุงเมฆอาการหนักกว่าเดิมจะซวยเอานะ
งั้นเอาอย่างนี้ไอ้จัน เราต้องหาหนูทดลองเว้ย ปัญหาก็คือ แล้วใครวะจะเป็นหนูทดลอง
ถ้างั้นก็คงต้องหาคนที่ดูแข็งแรงแข็งแรงหน่อยอะ เวลาลองยิ้มนี่จะได้ไม่ตายง่ายๆอะ
เอ็งพูดแบบนี้ แสดงว่าเอ็งมีในใจแล้วไหนพูดมาสักคนดิ
ฮัลโหลนันนอน ป๋าซื้อขนมอร่อยอร่อยมาฝากเยอะเลยมากินกันเร็วจัด <laughs> มาเร็วๆดิ อร่อยทั้งนั้นเลย
เอ็งจะเล่นตัวพ่อเลยเหรอวะ
อาสอนผมกำลังหิวอยู่พอดีเลยครับโอ้โหรู้ใจไม่ที่สุดเลย
โอ้โห ตะกะเหมือนกันนะเราอ่ะ
เฮ้ยแต่ฉันไม่เป็นคนไม่ตะกะพี่สอนงั้นฉันเนี่ยเอาไปใส่จานให้พี่สอนกินนะ
ดีมากทำตัวเป็นประโยชน์
รอแป๊บนึงนะ
ให้ไว
โอ้โหมาทันเวลาพอดีเลยสอน
เธอเลือกที่จะทำแบบนี้เองนะอบเชย เธอต้องอดทน ต้องผ่านมันไปให้ได้สิ
ไปกับฉันเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ค่อยสบายอ่ะ
เจ้าไม่ยานะ ไม่งั้นฉันจะทิ้งให้หมดเลย
ฉันไปกับนายก็ได้ จะพาฉันไปไหนอ่ะ
ไม่ต้องถามมากสุดท้ายเธอต้องไปกับฉันอยู่ดี มา
นี่จ้าพี่สอน น้ำดื่มอุ่นๆบำรุงกำลังมาแล้วจ้า
อะไรอ่ะ
นี่จ้าพี่สอน
ไม่ได้สั่งเลยนะเนี่ย
เฮ้ยพี่ฉันทำพิเศษมาให้พี่เลยนะพี่สอนทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ย กินแล้วจะชื่นใจแข็งแรงกำลังวังชาปึงปังพี่ ลองกินดูพี่
เฮ้ย รสชาติเหมือนยาจีนเหมือนกันนะ
ถูกต้องเลยพี่ โบราณเขาว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาดื่มให้หมดแก้วเลยพี่
อร่อย เออพี่ของหวานครับ
สอนกินก่อนจะหนมวงหนมหวาน
เฮ้ยอะไรอาสอน อะไรอะพี่
เฮ้ย กุญแจรถอะดิเมื่อกี้ถือมาแล้วไว้ไหนเนี่ย เห็นไหมเห็นบ้างไหมเนี่ย
พี่ชัน หรือว่า อาสอนแกจะลืมอีกคนนึงแล้วอะ
ไม่นะ นี่ พี่สอนนึกให้ดีๆดิพี่ พี่อย่ามาลืมตอนนี้ไม่ได้นะเว้ย
อืม
อ๋อ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่โอ้ยหาตั้งนาน
เจอก็ดีแล้วพี่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ข้าไม่รู้เป็นอะไรวะขี้ลืมมากเลยอ่ะ แล้วนี่น้ำอะไรอ่ะ กินแล้วมัน หัวโล่งเลยเหมือนกันนะ
ใช่ไหม งั้นหมดแก้ว
หมดแก้ว
ดีนะดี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 
โอ้สุดยอด
อืม
ขอใช้ชีวิตที่ฉันมีด้วยศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ